กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็นำพระสวยๆเอามาแบ่งพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นพระเบญจภาคีนะครับมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ อ่ะนำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับเดี๋ยวก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพระสมเด็จนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าองค์แรกนะครับองค์นี้จะเป็นอ่าวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้สวยครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่าเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าลงรักสวยงามนะครับ องค์นี้สวยคลาสวยคลาสสิกนะครับองค์นี้สวยคลาสสิกนะครับ อ่าองค์นี้เป็นพระที่ผมเก็บเก็บไว้นานแล้วนะครับเก็บไว้นานแล้วนะครับชอบนะครับโดยชอบโดยส่วนตัวนะครับองค์นี้สวยนะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับเผื่อดูเข้าตานะครับเผื่อดูเข้าตานะครับองค์นี้เนื้อแห้งเนื้อเก่านะครับเนื้อแห้งเนื้อเก่านะครับมวลสารเด่นชัดชัดเจนเลยนะครับมวลสารเด่นชัดชัดเจนนะครับด้านข้างมีรอยปีกรอยแยกนี่ฮะสวยงามนะครับสวยงามนะครับ อ่าองค์นี้จะเปิดแพงหน่อยนะครับเปิดแพงหน่อยนะครับ อ่าเผื่อเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอ่าองค์นี้ผมเปิดเปิดไว้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าถูกใจก็เดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะฮะเอา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะฮะอ่าวันนี้มีแพงอยู่องค์เดียวนะครับมีแพงอยู่องค์เดียวนะครับ ใส่ให้ตลับพร้อมห้อยเลยนะครับใส่ตลับให้พร้อมห้อยนะครับเผื่อถูกใจนะครับเผื่อเข้าตากรรมการนะครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ราคาเปิดนะครับราคาเปิดต่อรองได้นะครับต่อไปนะครับเป็นวัดระฆังอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เอา สองพัน นะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็น สองพัน หมดเลยนะครับอ่าที่เหลือจะเป็นองค์ละ สองพัน นะครับจะมีองค์แรกเมื่อกี้นะฮะแพงกว่าแพงกว่าเขาหน่อยนึงนะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นอ่าพิมพ์ฐานแซมนะครับ ที่ฐานแซมหรือฐานคู่ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยดูเนื้อครับ เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับจะลงรักลงทองนะครับ ลงรักลงทองเก่านะครับนี่ฮะ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับนี่ เส้นหูมีนะครับเม็ดมวลสารเด่นชัดเลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเข้าสุดตามตำรานะครับดูลักนะฮะลักเก่านะครับนะลักเก่าหนานะครับลักเก่าหนาสวยนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้สวยนะครับ ดูธรรมชาติสุดๆครับดูธรรมชาตินะครับรอยปริรอยแยกนี่ฮะ สวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับ องค์นี้เอา สองพัน นะครับผม สองพัน บาทครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เอา สองพัน นะครับจับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับองค์นี้ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ อ่า เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ สวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับนี่ องค์นี้เอา สองพัน นะครับ ราคาแบบแบ่งปันเลยนะครับดูลักนะครับลักย่นแห้งเลยนะครับลักย่นแห้งเก่านะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะพูดไวไปไวนะครับต้องขออภัยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ เอา สองพัน นะครับ สองพัน นะครับเผื่อถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ อ่าองค์นี้พิมพ์สังคติ สังคติองค์นี้ก็สวยนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าใส่กรอบให้พร้อมห้อยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคติมีหูนะครับ ลงรักเก่านะครับลงรักเก่านะครับนี่ฮะเนื้อแกร่งหนึกนุ่มครับ นี่ รักมันๆเลยนะครับ รักดำๆมันๆแบบนี้ฮะ สวยนะครับสวยมากเลยนะครับ อ่าเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอา สองพัน นะครับ สองพัน บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่าจริงๆแล้วองค์นี้เปิดเปิดเปิดหลักหลายพันนะครับแต่ว่า อ่าวันนี้เอา สองพัน พอนะครับเอา สองพัน นะครับ องค์นี้เอา สองพัน นะครับ ว่าพระจะมีซ่อมหน่อยหนึ่งนะครับอ่าพระมีซ่อมนะครับ มีซ่อม แต่เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่า รักมันนะครับ อ่ะเอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ องค์นี้ก็ฐานแซมนะครับสวยครับสวยนะครับสวยคลาสสิกเลยนะครับราคาพิเศษเลยนะครับองค์นี้นะครับเอา สองพัน นะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อขาวนะครับเนื้อขาวนวลนะครับขาวนวลนะครับพระอยู่ในกระปุกกระป๋องเก่าเลยนะครับในกระปุกกระป๋องเก่านะครับนี่ฮะ สวยคลาสสิกนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกขาวๆนวลๆนะครับเนื้อออกขาวๆนวลๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ สวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับ อ่ะองค์นี้เอา สองพัน เช่นกันนะครับ สองพัน เช่นกันนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับอ่ะต่อไปอีกองค์หนึ่งครับมาเนี่ยมาพร้อมตลับเหมือนกันนะครับ ตลับชุบ อ่าตลับทองแดงชุบนาคนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าองค์นี้ก็เปิด สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับนี่ เม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ารอยปีรอยแยกนี่ฮะดูธรรมชาติสุดๆนะครับ ดูธรรมชาติสุดๆนะครับพระสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะฮะ อ่าเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ อ่าลองพิจารณาดูได้เลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ